เส้นนี้เป็นเส้นที่2ของลูกค้าที่สั่งพร้อมกัน3เส้นเนี่ยครับ เป็นเส้นนี้เป็นสีดำ ก็คือเขาสั่งครบ3สีเลยครับ ก็จะมี สี น้ำตาลเข้ม น้ำตาลอ่อน แล้วก็สีดำ ชุดประกอบตัวนี้ก็จะคล้ายๆกับตัวเมื่อกี้ครับ แต่ว่าตรงข้างหลังเปลี่ยนเป็นน็อตสแตนเลส3ตัว เปลี่ยนจากการ เย็บ ร่วม เย็บทะลุเส้นนะครับ จากตรงนี้เป็นน็อต3ตัวก็คือ น็อตพวกนี้ทั้งหมดเป็นสแตนเลสนะครับ เป็นชุดประกอบสแตนเลส SUS 304 ก็ชุดประกอบเนี้ยเคยทำเป็นสีน้ำตาลออกมาแล้วครับ แต่ว่าตัวนั้นไม่ได้ถ่ายคลิปไว้ที่เป็นตัวถักหัวเนี่ยครับ แล้วก็ยึดน็อตสแตนเลส3ตัว วันนี้เป็นสีดำ แล้วก็ตรงที่เห็นขอบเนี่ยไม่ใช่ด้ายสีขาวนะครับ แล้วก็ไม่ใช่ด้ายสีดำ แต่ว่า เป็นด้ายที่เป็นสีเทา เพราะฉะนั้นตัวขอบมันก็จะไม่โดดเกินไปแบบด้ายสีขาวแล้วมันก็จะไม่กลืน ตัวนี้น่าจะเป็นอีกตัวที่ลูกค้าน่าจะชอบครับ นี่ก็เป็น รูปแบบการเจาะรูที่เป็นปกติของเราเนี่ยครับ เราจะกัดรูให้มัน มีความขยายได้ในตัวอีกนิดนึง ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้จบแค่นี้แล้วกันครับ เดี๋ยวมีอีกตัวหนึ่งสีแทนครับผม ขอบคุณครับ